สบู่ซาเน่ สบู่น้ำนมข้าวเกรดพรีเมียม ได้ฤกษ์ปล่อยซิงเกิลใหม่แล้วค่ะสำหรับลูกทุ่งสาวโบตั๋น ชนิกานต์ ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะโบตั๋น ชนิกานต์นะคะศิลปินจากค่ายเพลงคือเพื่อนเจ้าของผลงานเพลงคนโสดโปรดออกมาค่ะก็เป็นผลงานเพลงที่แต่งขึ้นมาเองนะคะก็ไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีแนวคิดอะไรเลยค่ะก็ตอนนั้นอาบน้ำอยู่ค่ะก็นึกอยากแต่งเพลงก็เลยฮัมฮัมออกมาเล่นๆก็ได้มาเป็นอย่างนี้เลย <laughs> ประมาณสิบนาทีค่ะใช่ค่ะแล้วก็ให้ทางทีมงานช่วยเกาด้วยอีกทีใช่ค่ะ
อืม อืมเราเคยแต่งเพลงมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยค่ะหนูเคยแต่งแต่พวกกลอนหรือว่ากาบยานีสิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อือฮึ
มักจะได้รางวัลอยู่หนูก็เลยคิดว่ามันน่าจะไม่ได้ต่างอะไรกันมากเท่าไหร่
อืมเพลงนี้เป็นเพลงแรกเลยไหมที่เราแต่ง
ใช่ ใช่ค่ะเป็นเพลงแรกเลยค่ะถูกใจค่ะตอนแรกก็อ่าไม่เชื่อว่ามันจะออกมาเป็นเพลงได้แต่ทางทีมงานเขาก็บิ้วแบบว่า เนี่ยเชื่อสิถ้ามาทำเป็นดนตรีนะแล้วแต่ถ้าเราร้องออกมาได้นะมันมันจะต้องภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ลองดูสักตั้งอ่าพูดเกี่ยวกับอ่าเหมือนเราชักชวนคนโสดอะค่ะแบบว่าให้ออกมาแสดงตัวหน่อยถ้าโสดก็ช่วยทำยังไงก็ได้ให้รู้ว่าโสดนะเราจะได้แบบเราจะได้จีบอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นผลงานเพลงเร็วสนุกสนุกค่ะแต่งเองร้องยากค่ะ
อือหือ เพราะว่า
เพราะว่าคีย์จะสูงจะต่ำแล้วแต่ท่อนด้วยค่ะ
อ่าคือคือทำนองเราเรียบเรียงเองด้วยไหมหรือยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเรียบเรียงเองด้วยแล้วก็มีอาจารย์ช่วยด้วยอีกทีหนึ่งค่ะทางทีมงานแบบปรับเปลี่ยนอยากให้ได้แบบเป็นรูปแบบนี้แบบสูงๆกว่านี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยากมากๆค่ะ
ตอนนี้คล่องแล้วเวลาออกงานได้แล้วนะเหินได้แล้ว
ก็แอบหลบเสียงอยู่บ้าง
เออเออเออ
<laughs> เพราะว่ามันเต้นด้วยค่ะเวลาเราออกงานจริงๆเราต้องเต้นด้วยตีลังกาด้วยใช้อุปกรณ์เก้าอี้ด้วย
มีตีลังกาด้วยเหรอเพลงเนี้ย
ใช่ค่ะมีแบบเขาเรียกลีลาดเขาก็จับมันจะมีแดนเซอร์ชายจับหนูตีลังกาเลย
อ๋อ อ๋อ เออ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 
ใช่ค่ะก็พอไปร้องจริงก็เลย <sighs> ก็เลยยากนิดนึงค่ะมีเหินๆอยู่
อ๋อแล้ว
<laughs> ค่ะก็ขอฝากผลงานเพลงซิงเกิลที่สองด้วยนะคะคนโสดโปรดออกมานะคะยังไงก็เข้าไปฟังไปรับชมกันเยอะๆสามารถติชมได้นะคะแต่ว่าอย่าติแรงมาก
อืม
<laughs> ค่ะ
ไปค่ะทุกคน โดยเฉพาะคนโสดอย่าลืมตามไปหาชมหาฟังซิงเกิลนี้กันเยอะๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย